วันนี้ก็มาโปรดโยมอีกวันหนึ่ง เออ
ยายนั่งพับเพียบบ่ได้เด้
หา
นั่งยองๆไม่ได้
นั่งพับเพียบ
หาเก้าอี้ก็ได้นั่ง
ยองๆ ไม่เป็นไร อยู่จะคน
คนเดียวจ้า
ผู้เดียวคนเดียว
จ้า
เอาเก้าอี้ เดี๋ยวนั่งเก้าอี้ได้บ่ อ่ะอ่ะ
เก้าอี้ที่ต่ำไม่ได้
เอานั่งตำมาได้
ต่ำไม่ได้
มันมันอยู่หกบ่
มัน
ควิดบ่
ขาขามัน
อ๋อ
ขามันงับบ่เขา
ก็ขางับไม่เข้าอ๋อ เดี๋ยวถ้าถ้าเกิดนั่งพิงได้บ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที อ่าเดี๋ยวบ่
น้ำบนพิงตัว
อ่าเดี๋ยวตามาที่นั่งได้เนาะเดี๋ยว
โอ้ยขากะแข็งเกดิ
เอาเอาเอานี่ออกจังหน่อยตะกาไปเอาเอาลงไป ขาเข่งเกเดบ่
ขาแข็งเกดิแบบมันขามาตาย
อ๊บเอามายัง
ไปหาหมอมาไข้จังน้อย
อ่า ฮะ อ่า
บ้านก็หกหกหรือบ่มีผู้เมียนผู้มัดให้
เอา หุบหุบขาจังหน่อยหุบขาเออ เวลาซอยยังก็ให้เว้าตามที่ ที่เป็นเด้อ
จ้า
แปลกใจอยู่บ่อยู่ๆมีครูบามา
ก็แปลกอยู่แล้วค่ะหน่อย
เอาแปลกใจเนาะ
แปลกใจนานๆก็บ่เคยเห็นจักเทื่อละ
นี่มาจากสระบุรี
จ้า
เขาเรียกว่าเอ่อเป็น โครงการเมตตาธรรมค้ำจุนโลก
จ้า
นะธรรมสัญจร
จ้า
แล้วเป็นการเผยแผ่ธรรมน้ำซ้อนหยัดโยมน้ำซึ่งที่สวยเลื่อนน้ำตามเหตุตามเหตุ
จ้า จ้า
ผู้มีผู้บ่มีแล้วอยู่ผู้เดียว
จ้า
แล้ว แล้วทำกินยังยังไงอยู่ผู้เดียว
ทำกินเองนั่นแหละน้ำเต่า
อ๋อ
กระเพกกระเพกไปเฮ็ดกินเอง มือได้ไปบ่ได้ลูกบ่ได้ก็ อ้ายน้องเขาไปอยู่นำเป็นครอบครัวเขาก็กลับมาเขาก็มาพลองเบิงเขาก็ ลูกได้ไปเขาก็พาไปหาหมอ หาหมอกลับมามานอน
อืม แล้วมีลูกหลานเจ้าของอยู่บ่
ลูกหลานเจ้าของกับลูกลูกใต้หลานลูกใต้คนแล้วเขาก็ไปอยู่เป็นครอบครัวเขาเขาก็บ่มาอยู่น้ำ
อ๋อแล้วแล้วมีไผส่งเสียเจ้าของ
บ่มี
เหรอ
บ่มีเจ้าบ่มี มีแต่เงินเพิ่นให้อันอายุน่ะสูงอายุอันละ
อ๋อ อ๋อตกลง
ถ้าถ้าบ่มีก็ให้เขาไปเอามาให้กิน
ตกลงของโยมไม่มีใครส่งเสียเลย
บ่จ้า
อยู่คนเดียว
จ้า
อาศัยเงินคนชรา
จ้า
อืม
ถ้าบ่ได้ก็บ่ได้กินแล้วไปบ่ได้
เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อกินบ่คน
บ่พอให้พ่อบ่พอดอกจ้า ให้พ่อมันบ่พอ
เอ๊ะ ตอนตอนนี้ถึง
ไปรักษาเจ้าของมันก็มันบ่พอ
ตอนตอนนี้ถึงเจ็ดสิบแล้วบ่
เจ็ดสิบสามจ้ะ
เจ็ดสิบสาม
พศ เก้าสี่มันที่แม่นอยู่บ่เก้าสี่พศเกิด
แล้วแข่งขาเป็นไดถึงว่ามันหดบ่ลง
โทษด้วยจ้ะ มันโคตรบ่ลงมันแข็งนี่เขาไปสนออกให้นี่เขาไปดูดออกให้ดูดพวกเขียวลุ่มๆลำๆยุ่นไปมือวันไปมือวันอังคารที่หลังมันละ
อื ม บ่เป็น
เอาปลามากันแล้ว
เป็นดนแล้วบ่
โอ้ยหลายปีแล้วไปหมอเขาก็บอกว่าเขาเสื่อม
แล้ว พอออกไปใส่
พ่อออกบ่มี
อ๋อบ่มี
พ่อก็พ่อแม่กับลมหลังพังหนาไปนานแล้วหลายปีแล้ว
เจ้าของบ่ได้แต่งงานบ่
บ่จ้า โสดจริงๆเลย
ซิ่งซิ่งลูกก็บ่มี
จ้า ลูกก็บ่มีผัวก็บ่มี
อ๋อ สาวโสด
จ้า เอาสวนแล้วก็ทุก
โสดโสดซิ่งซิ่ง
ทุกอยู่จังสี่ละเฮ็ดได้ก็ได้กินเฮ็ดบ่ได้ก็ได้กินอยู่เขามาให้ก็ไผทำแถวนี่ล่ะเขาให้ก็ยิบยืนก็กิน
แล้วตอนสาวๆเฮ็ดอีหยัง
ตอนเช้าๆก็อยู่นี่แล้วใส่
บ่ตอนตอนที่ยังเป็นหนุ่มเป็นสาวนี่
จำสาวก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
อ๋อมันคุ้ย
ไปทำให้ทำหน้ามันเฮ็ดได้ตะกี้
อืม
มันก็ไปยังสละบ้านนี้มันเขาก็แตกตาหน้าโม่ไป ไอ้น้องเขาก็ไป อยู่
สรุปว่าทุกวันนี้โยมอยู่ คนเดียว
จ้า
แล้วก็ไม่มีใครส่งเสีย
ไม่
อาศัยเงินคนชราได้เจ็ดร้อย
จ้า เจ็ดร้อย
แล้วทำอะไรก็ยาก
เพื่อเพื่อก็เพื่อเพื่อเขามีการมีการมาทำกับเพิ่นมาเล่ามาเสียกะไปส่งไปเสียเพิ่นบอนละบาทต้องบาทไปสละ
อ๋อเวล
แห่งศรัทธาเฮา
เวลามีงานก็ไปช่วยทีละบาทสองบาท
จ้า
อ๋อ
มื้อเช้าก็ฝากเพิ่นว่าเมื่อร้อยเอ็ดพุ่น เพิ่นมีงานตน ดกพึ่งบ่หรือหยังศาสตร์พึ่งเพิ่นนั่นล่ะก็เลยเพาะเพิ่นเมื่อร้อยนึง ยายนั่น เอาบ้านข้างเที่ยงแล้วเทื่อเขาก็ใส่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็
แล้วเจ็ดร้อยนี่กินยังไงมันสิพอเนาะ
บ่พอแล้วเขาหน่อยบ่ให้พ่อบ่พอดอกแต่ว่าก็กินแบบ แบบประหยัดนั่นล่ะ กินเล็กกินหน่อยไป
แล้ว แล้วถึงเจ้าของมีงานอย่างเสริมอยู่ตอนนี้
โอ้ยบ่มี บ่มีงานหยังแล้วเขาหน่อยจักเดียวหยังมาเสริมแล้วไปใส่ก็บ่ได้
ฮะ นึกว่ามีหยัง
แต่ขามทางไปขามทางมานี่ก็ยังยากอยู่ลางมือก็ล้มตุ่มลง มันไปบนบากไม่กันเท่ามันจัง
นึกว่ามีหยังเฮ็ดก๊อกๆแก๊กๆไปงานฝีมือมีอยู่บ่
บ่มี บ่มีจ้ะเฮ็ดหยังบ่เป็นดอก
บ่มี บ่
ท่อปลาท่อไปก็บ่เป็น
อ้าวเห็นว่ามีผักมีหญ้ายังมักมึกมีอยู่บ่
อยู่ซื่อ บ่เฮ็ดสวนผักหยังเด้เขาหน่อย
บ่บ่มีบ่
อยู่ก็อยู่จังซี่แล้วเรือก็ปลูกตะไคร้ตะหยังกินกอทั้งกอหั่นล่ะ
นี่ก็นี่ก็เฮือนเจ้าของบ่
จ้า เงินแต่พ่อแต่แม่พุ่นละ ห่างๆเพ่ๆก็ดุดอยู่นี่ละน้อยมันอยู่บ่ได้มันก็สิพังตัวเขาหน่อย
ก็คิดว่าอยู่ไปซ้ำซ้ำฮอดมือเนาะ
แม่นอยู่ไปหอดมือ
ฮอดมือ
บ่ได้หยังนักหนาดอก
ก็บ่ได้คิดเรื่องหลายเนาะ
คน บ่คิดหยังไรคิดไปก็ซ้ำเก่ามันล่ะมันเฮ็ดหยังบ่ได้ก็จักสิเฮ็ดจังใด
คิดไปก็ซ้ำเก่าเนาะ
มันหมดแล้วหมดแห้งหมดเหือแล้วเฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่ได้
นะ ถ้าเป็นไม้ก็ซ้ำหมดย่าง
แม่น
หมดยาง
<laughs> กันต้นไม้ก็หมดยาง
หมดยางแล้ว
จ้า
อืม
ก็อยู่ไปจังซี่ล่ะเพิ่นให้หยังก็กินบ้านไก่สิติดกัน อันซอยเหลือหยังหยังเพิ่นได้เพิ่นหามาเฮ็ดก็เฮ็ดให้เพิ่น
แล้วเจ้าของกินข้าวเจ้าหรือกินข้าวข้าวเหนียวข้าวเหนียวบ่
ข้าวเหนียว มีข้าวเจ้าก็กินข้าวเจ้ามีข้าวเหนียวก็กินข้าวเหนียวเขาหน่อย กินได้สู้เขาแหละแต่ว่าบ่ได้หลายกินไปแน่มันก็
เริ่ม
อิ่มละ
แล้วเช้านี้
แน่นขึ้นละ
กินกินข้าวแล้วบ่
มื้อเช้ากินเขาก็บังมีมื้อเช้า
ลักมีโอ้โห
สอง เออบ่ขนุนนั่น
หูอยู่มีมักมีมักเขียบหูอยู่
<laughs> อันละกินได้สองสามคำก็กินยานั่นคุณหมอให้ยามากก็กิน
ยาหยัง
ยาหลังอาหารเพิ่นละมันยังยาแก้ปวดแก้เจ็บนี่ละ เพิ่นจัดยาให้มาไปหาเพิ่นมันก็จัดมาให้
แล้วทุกมื้อนี้ เฮาหวังหยังอยู่บ่ชีวิต ที่อยู่มา
บ่หวังหยังแล้วก็หน่อยจักสิหวังไปจังไดหวังไปก็ได้แค่นั้นเจ้าของเฮ็ดบ่ได้ แล้วก็บ่โลภบ่โทสัน
โอ้
เอาได้ซ้ำใด ได้ซ้ำใดก็เอาเดี๋ยวนะ
แล้ว
อยากมีเพิ่นเห็นเพิ่นมี ล้น ด้วยฝ่าก็บ่ก็ก็ดีน้ำเพิ่นอยู่แต่ว่าเพชรน้ำเพิ่นบ่ได้
ของเฮา อยู่คิดว่าให้มีกิน
มีกินไปวันๆ
มื้อมื้อหนึ่ง ซ้ำฮอดมื้อ
ซ้ำหอดมือหอดมือใดก็หอดมือนั่นล่ะ
แล้วได้ไหว้พระสวดมนต์อยู่บ่ ตอน
มีอยู่ขน่อย
สวดอิหยังบ้าง
โอ้ยมันตรวจบ่ได้ดอกมันบ่ได้หนังสือ
บ่
คนบ่ได้หนังสือคนปึก ก็ได้แต่วัดไหว้พระไหว้เจ้าแล้วก็นอน
เคยไปรักษาศีลตอนเป็นสาวไปไปภาวนาอยู่บ่
ไปตะดน
เคยอยู่บ่
ไปอยู่ขน่อย
เนาะ
เพิ่นบ้าน บ้านสมโพธิสมเพชรก็ไปนำเพิ่นอยู่
อ๋อแล้วอิติปิโสยังจื่อได้อยู่บ่
โอ้ย
เอาถ้าหมู่ผ้า
ความความใดความบ่ได้นั่นมันหลายมันบ่มันบ่มีความจื้อมันจำบ่ได้
อ๋อ
นับมือสิจำบ่ได้ไปละเลื่อนล่าง
อืม
เว้าไปหลายมันก็ เปื่อยๆไป
อืม
มันบ่แม่นแนวมันสิ มันคงดอกหยังก็ได้เฮ็ดหยังก็บ่มันคงดอก
อืม
ป่านนี้แล้วจักสิคิดหยังมากมายคิดไปแล้วก็พอได้พอปานนั้น
แล้ว คิดว่าการเกิดมา
เฮ็ดแก่เก็บตาย
ชีวิตหนึ่งนี่
มันได้ซ้ำนี่ก็ดีแล้วได้เกิดมาน้ำเพิ่นนั่น
เนาะ ถ้าให้เกิดใหม่อยากเกิดอีกบ่เป็นจังซี่อีกเอาบ่
ไปว่า ย่านบ่ได้ดอกคือไปจักสิเกิดมาหยังมันบ่ได้เกิดดอกเขาหน่อย
เป็น เป็นไหน
โอ้ยไผไปแล้วคือเขาหน่อยบ่ทันเห็นผู้ใดเกิดมาพี่จังมาใหม่มาเรื่อยๆนะเขาหน่อย
<laughs> โอ้เว้าเว้า
แม่นด้วยเขาหน่อยว่าแม่นคันคือสิผิดบ่จักแต่ว่าเขาหน่อยว่า คันไผไปแล้วบ่มีหน้าใหม่มีแต่หน้าใหม่มา หน้าเก่าจักไปไส
อืม
ก็แล้วก็แล้วไปไผไปแล้วก็แล้วคือพ่อแม่จังซี่เพิ่นลงหลังพังหน้าไปก็บ่เห็นเพิ่นกลับมา
อืม
ก็ว่าพ่อว่าแม่อยู่
บ่ ก็กลับมาเฮาก็บ่รู้จักหรอก
ก็นั่นล่ะจักเพิ่นเป็นผู้จังใดแหละหวานเพิ่นไปแล้วก็บ่รู้จัก
เขา เขาเรียกว่ากรรมเป็นแดนเกิด ฟังเด้อกรรมเป็นผู้ติดตาม
จ้า
กรรมเป็นผู้ให้ผล
จ้า
กรรมเป็นเผ่าพันธุ์กรรมเป็นทายาท
จ้า จ้า
ผลที่เฮาเฮ็ดดีก็ตามเฮ็ดชั่วก็ดี ก็สิส่งไปหลังเฮาที่จากชีวิตนี้ไปเวลา
สาธุสมความปรารถนา
เวลาไปแล้ว เอ่อมันก็ไปตามที่เฮาเฮ็ดเด้เจ้าของเฮ็ดศีลเฮ็ดธรรมเฮ็ดภาวนาก็สิพาเฮาไปแนวสุคติแล้วไปในที่ที่ไม่ลำบาก
โอ้ย โอ้ ย
แต่ถ้าให้เฮ็ดชั่วเฮ็ดบ่ดี เวลาไปแล้วมันก็สิไปที่มีแต่แนวอึดแนวอยากแนวทุกข์แนวลำบากหรือไปฮอดนรกก็มีหรือเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็มี ถึงบอกว่าเฮาบ่กลับมาหม้องเก่ามันก็แม่นอยู่เพราะว่ามันเปลี่ยนไปเรื่อย
หมุนเวียนมันก็น้อย
เขาเรียกเออหมุนเวียนวัฏจักร
ก็สิเป็นเพียงสันละเขาหน่อยก็บ่ฮู้จักละ
เอาสิต่อไปสิได้ฮู้หรอกสิได้
จัง
มีวิทยุไว้ให้ฟังธรรมนำสิได้เข้าใจไปเรื่อย
เปิดเป็นบ่ละบาดวิทยุนั่น
ๆโอ้ยบ่ยากหรอกวิทยุก็ซ้ำวิทยุเปิดนะ
จำโทร
เออ
โทรทัศน์นี่เขาเขามาเอามาให้เขาหน่อยก็เปิดบ่เป็นฟังบ่เป็นได้เบิ่งดำเขาได้อยู่แต่ว่าสิเอาไปส่องนั่นละเว้ยไปส่องนี่แล
โอ้ย เปิดง่ายๆหรอกเปิดง่ายๆเอาเอาวิทยุมาเบิ่งเปิดเบิ่ง
้วเขาหน่อยบ่เฮ็ดบ่เป็น
อ่านี่
ที่มันบ่เป็นเนาะแท้ๆคนฝึกคนหนา
นี่ โอ้ยบ่ยากหรอก
คนฝึกคนหนามีแต่
ถ้า ถ้ากินข้าวเป็นก็เปิดเป็นซ้ำนี่นะเปิดเนี่ยอ่านี่เปิดปั๊บก็
โย โส ภะคะวา
นี่ยังเป็น
อะระหัง
ยังไม่ได้แก้ทำวัดเย็นนะ
สัมมาสัมพุทโธ
เสียงโทนต่ำอยู่นะ นี่เป็นของเก่าอยู่นะ
สวากขาโต
นี่
เยนะ
นี่แหละปิด เปิดถ้าเข้าบ่เฮ็ดหยังก็ปล่อยเลยแต่ถ้าอยากฟังสวดมนต์ กดเลขหนึ่ง
กด
แค่นั้นแหละเดี๋ยวก็มาสวดมนต์ตอนนี้เปิดไปเรื่อยเทศ เดี๋ยวฟังก่อนว่ามักแนวใดก่อน
โย โส
ภะคะวา
ฟังได้ว่า
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ฟังไปก็ม่วนไปนำ คาโต เยนะภะคะวะตา
ธัมโม
เฮ้บอกนี่นี่เจ้าของนำผ้าสวดเองเด้อ
ปฏิปันโน ย
ม่วนจะบ่
สะ
มันอยู่กันหน่อย
อ่าทีนี้พอฟังเทศเด้อ
สาวก
ฟังเทศก็เลขสามนั่นน่ะ นะ ต่อไปเขาปล่อยเลยก็ได้ปล่อยก็เทศไปหมดมือหมดคืนมีสามร้อยแปดสิบเจ็ดชั่วโมงบ่ต้องเฮ็ดหยังเปิดซื่อๆเนี่ย ไปเรื่อยๆแต่ถ้าอยากฟังสวดมนต์
มันสิรับปลาบ่น้อบาด
ต่อไป
อีหยัง
เปิดไว้แล้วนอนนี่รับปลา
เราฟังธรรม
รับไปโลด
เด้อเนาะ
รับแห่งดีตัว
รับปลาเด้
ถ้าเป็น
สบาย รับไปเลยเนี่ย
ธรรมในแนว
นี่เสียง เจ้าของนำ
การปฏิบัติ
อ่าฟัง
สิ่งที่เป็นหลักสำคัญก็คือ
เนี่ยฟังแนวภาวนาไป สิได้สำบายใจนะเนี่ยเอาไว้เห็นหน้าไว้ระลึกถึง เนี่ยครูบาอาจารย์มาหอดเฮือนได้เด้
จ้า
พลามีแล้วเอาแบมือแบมือ สาธุ
อ่า
ผู้อยากให้อาตมาไป ทั่วประเทศเด้นี่
อืม
แต่ว่าโอ้เมื่อไหร่ท่านเจ้าคุณจะแวะมาบ้านโยมเนาะบอกแล้วแต่บุญสำคัญเด้นี่ นี่บุญสัมพันธ์มาพอกันเด้นี่
จ้า
อ่านหนังสือบ่ได้แต่ว่า
อ่านหนังสือบ่ได้เด้อ
เอาเอาจื้อจื้อหน้าพ่อจื้อหน้าก็ฟังเสียงเอาเด้อ
ฟังแต่เสียงก็ไปเบิ่งแต่
เอาต่อไปในหูเด้อนี่เวลาใส่วิธีใส่ก็แค่ เสียบปลั๊ก พอเสียบปลั๊กแล้วก็เปิดเลยปึ๊บแค่นี้แล้วออกแล้วเสียงนี่
จ้า
แค่นี้
อันก็คือ
แต่ว่าที่เป็นไหนถึงที่มันดังย้อนว่า
การสำรวม
เข้าเสียบปลั๊กไปแล้วมันชาร์จไปในตัวมีถ่านอยู่ในตัวนี่บ่ต้องไปซื้อเด้อถ่านนี่มีอยู่ในตัว เนี่ยตอนนี้บ่ได้เสียบไฟก็ดังเห็นบ่เพราะว่าย้อนมันมีถ่านอยู่ถ้าเสียงอ่อนเสียงบริษัทก็ไปเสียบใหม่ เสียบไปน้ำชาร์จไปน้ำมันอยู่อยู่ในตัว
จ้า
นี่มอบให้ได้บ่ได้คิดเงินเด้
จ้าอ่า
เอาแบมือ สงสัยญาติว่าสิคิดเงินบ่แม่นบ่เห็นทำตาเสียงเบิ่งอยู่
คิด คิดกับคิดกับบ่มันกับสิบ่มีให้ที่หน่อย
อ๋อ เอาแบมือไป
ให้ก็เก้าบาทสิบบาทมันก็สิแม่นอยู่
เอาแบมือโอ้บ่ได้นี่เป็นพันเด้นี่นี่
อ่าก็จังสั่นแล้ว
เอาเดี๋ยว ตรงเสียบอยู่ไทยยุบใส่เนาะนี่ อึ๊บนี่แหละเอา เดี๋ยว มีเงินอยู่จักบาทละตนนี่
บ่นสิจก ห้าร้อยอยู่บ่ค่อยหน่อยเหลือทานเขาแล้วมื้ออื่นก็สิไปทานหันมื้อฮื้อก็สิไปทานหันเขาก็เรานะ
โอ้ อ๋อเอาเอาว่าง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 อยู่ตักเจ้าของนั่นล่ะอันนี้เก็บไว้ เวลาเฮาฟังไปเรื่อยๆถ้าเฮาก็ฟังเทศไปเรื่อยแต่เมื่อไหร่ที่อยากที่ฟังสวดก็กลับมากดเลขหนึ่ง
จ้า
ก็ที่เป็นเสียงสวดซึ่งก็ไปเรื่อยๆเลขสองก็เป็นสวด เด้อ
จ้า
ถ้าขาดเหลือก็ให้ผู้ใดมาเบิ่งในคู่มือเอาไว้แล้วใส่ เดี๋ยวสิให้เงินเอาไว้ใส่เด้อ
จ้า
อ่า
สาธุ มีมีคือกันละ
ก็เจ้าของก็ปรารถนาคือว่าให้ได้มีเงินไว้กินไว้ใช้
มีเงินไม่ใส่ได้กินได้ทานแล้วก็ได้มา
แล้วต้องไปหาหมออยู่บ่
ไปเขานัดกับไปค่ะเอาเขานัดกับไปเอาบ่ไปมันก็ไปบ่ได้อีหลีมันปวด ปวดขานี่
เดี๋ยวเจ้าของบ่เคยมีเงินหมื่นนี่โดนแล้วบ่
โอ้ยมีมันก็เมดเถอะหน่อยมีเอามาแล้วมันก็มาใส่คือจังซี่คันมันบ่มีก็เอามาใส่มันก็มาไล่ได้มันบ่มันบ่คือรายจ่ายในบาท รายจ่ายมันหลายกว่ารายใส่
เอาเอาว่าสุดท้ายเคยมีเคยจับเงินหมื่นนี่โดนปานใดล่ะที่เคยจับเงินหมื่นเด้อ
โอ้ยก็แต่ฝุ่นแล้วจะแข็งแรงพุ่นละ
สมัย อ๋อ
เดี๋ยวนี้มันบ่มีหรอกเงินหมื่น
โอ้จักปีนี่ที่ว่ามานี่ บ่เป็นสิบ
โอ้ย
สิบปีแล้วบ่
บ่สิถึงเป็นสาวแล้วบ่
โอ้ที่
มันโดนเลยเด้แต่
ที่ที่บ่เคยมีเงินหมื่นนี่
จ้ามีมีมันทั้งมีมันมีอยู่แต่ว่ามันออกถ้ามีมามันก็ออกไปอยู่จังซั่นล่ะ
แล้วแล้วเงินหมื่นมาจากไสที่นี่
ก็เก็บหอมรอมริบผู้นั้นเขาจ้างเฮ็ดเขาเขาแขกๆน้ำนี่ล่ะตั้งเทื่อกะสารอันนั่น
แล้ว
ก็ตั้งห่างตั้งเฮิงให้เขา
ทุกมื้อนี้คิดว่าสิมีอีกบ่หรือบ่ล่ะ
เฮ็ดบ่ได้ดอกนั่งจักบ่ได้ไม่
บ่ อ๋อหมดแห้งแล้ว
ไม่ก็จักบ่ได้
ตาล่ะเห็นหงอยู่บ่ล่ะ
เห็น
ส่ำเก่าอยู่บ่
บ่แม่นบ่เห็นหงปานใดเห็นอยู่แต่ว่า
นะ
กะบ่กะสะบ่แกง ขาวคือสมัยตะกี้เฮาล่ะ
อืม บ่ชัดเจนส่ำเก่าตา
แม่น แม่นแท้ให้มันขานี่
ข้อ
ลูกลูกเด็กก็
ข้อบวมๆอยู่บ่หรือเป็น ข้อเป็นหยังบ่หรือบ่เป็นหยัง
มันก็บ่เก็บด้วยเหรอ
ข้อ บ่เป็นหยังเนาะ
มันก็บ่เป็นหยังแต่ว่า
นี่ข้อปกติไหมปกติไหม ปกตินะ
บ่มันบ่เก็บบ่หยังก็แต่ว่าขานี่นะเป็นรุนแรงกับเอวนี่เอวเฮานี่ หาว่าเฮาสิเงยขึ้นจับมันบัดนี้เฮาก็หาแนวจองก่อน
แล้ว เวลาสิไปหาหมอไปยังไงล่ะ เวลา
เขาก็เขาก็เหมารถให้
อ๋อ
เหมาแท็กซี่
โอ้จักบาทไป
ไปกลับสามร้อย
โอ้ สามร้อย
หาหมอในพุ่นแล้วในเมืองเขาพุ่นละ ไปนำคลินิกเขา คลินิกเขาก็ไปสุดหลังล่าสุดบางหันนั่น สองพันแปด
โอ้
ก็เงิน สองพันแปดก็ให้น้องไปเอามาให้ม้วนเงินอยู่พุ่นละ
โอ้
ของใต้นั่นล่ะไปเอามาให้บาทค่ารถนั่นเขาเสียให้บริเสียมันมันบ่มีมันเหมือดที่ล่ะ ไปหาก้อนๆนี่ก็พันแปด ก็พอมาอยู่ได้ดนอยู่ คันดนไป
หมดยาต้องไปอีก
หมดยาก็ไปอีก
ถ้าว่ากินก็เจ็บคิงอีก
โอ้ยมันตีงความสิบ่ได้มันเจ็บไปหมดขาแข็งอันเฮาเหยียดออกเหยียดออกสิมันต้องเอามือเฮาไปซอยเหยียดมันออกด้วยขานั่น ถ้าเฮาคู่เขามาแล้วมันก็เหยียดบ่ออก มันตึง
เดี๋ยว เดี๋ยวโยมสงสัยเจ็บคิงว่าอะไรคือปวดเนื้อปวดตัวนะคิง อ่ะ
อันกินยาพาราหลายก็บ่อยาก มัน กินหลายจังเทื่อละสองเม็ดพุ่นเด้มันจังอยู่
แล้ว แล้ว แล้วทุกทุกมื้อนี้ยังกินแซ่บอยู่บ่
เข้าบ่หยัง
นั่นแหละกินนี่ยังแซ่บอยู่บ่
บ่มีทางแสบแล้วกินไปก็กินไปมัน
บ่บ่มีแนวแซ่บแล้วบ่
แควก็แควห่างหมดแล้วมันกินบ่ได้ขาหน่อยโอ้ย
ก็ แคลรอนบ่
ทั้งร้อนทั้งหักทั้งหยังแล้วมีแต่ตอมัน
อืม
ไปกินยำก็ไปเนี่ยมันไปตำตอว่ามันหักมันก็เก็บ
โอ้
ม้วนมันโยกมันค้อนมันก็โยกทากันอยู่ ยามมันล่มมันก็ล่มไปน้ำกันหวานโอ้ย
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสรุปเอา เดี๋ยวให้กล้วยใส่สักสามหมื่นเดี๋ยวเก็บไว้
โอ้ยให้เขาหน่อยหลายเนาะมันสิ
บุญบุญมีภาระพอกันจะเสียไว้ใส่เด้ออ่ะสามหมื่นเก็บไว้ก็บ่ต้องไปให้ไผเด้อเก็บไว้ใส่เด้อ
จ้า บ่ได้หายแล้วเขาหน่อยห้ามีบุญมีศีลกับท่านเพิ่นไปเสร็จแล้ว
นั่นแหละแล้วแต่เจ้าของเก็บไป เก็บไปเด้อ
สาธุโมสาสาธุ บุญมันคนยืนเด้อหันคุณกำน้ำสู้ เก็บให้ได้คมไข่อย่าให้มี
อ่ะโยม โยมฟังธรรมะนะหนึ่งนาทีก่อนจะจบรายการเนี่ย เมื่อกี้โยมพูดตอนท้ายว่าพออายุมาก ตาเมื่อกี้มาถามตาก็ไม่เหมือนเดิมจะทำงานแบบเดิมก็ไม่ได้เงินทองที่เคยหาแบบ ไป สารไปทำนั่นทำนี่ก็ไม่แข็งแรง เงินที่เคยหาได้เป็นหมื่นก็บัดนี้ก็รอแค่เงินคนชราชีวิต ไม่มีรายรับทางอื่นก็แล้วแต่ใครเอาอะไรมาให้กินก็แล้วแต่
จ้ะ
แล้วเวลาไปหาหมอทีก็ ก็ลำบากเงินทองก็มีจำกัด สองพัน กว่าบาทก็ถือว่าเยอะสำหรับคนที่
คือ
ที่ไม่มี
แล้วกูเจอตรงนี้มันบ่มี
แล้วก็ฟันเฟินตอนนี้ก็บอกว่าจะกินอะไรก็ไม่ได้อร่อยเหมือนเดิมอีกแล้วฟันก็โยไปบ้างแก่แล้วเหลือแต่ตอก็คือหัก แล้วกินไปก็ปวดฟันบางทีเนี่ยนี่คือชีวิตจริงนะ พออายุมากไปแล้วโยมถ้าไม่เตรียมชีวิตไว้ตั้งแต่ตอนต้นต้นหนุ่มสาวเนี่ยเราเข้าใจแค่ว่าทุกอย่างให้ลูกให้หลานให้ลูกให้หลานดูแลคนนั้นคนนี้ เราไม่ได้เผื่อชีวิตเรา เราเข้าใจว่าเราจะหาเงินได้หาเงินได้จนลืมว่าอายุมากไปเราหาไม่ได้และเงินต้องใช้ยามเจ็บป่วยไข้ ใครจะมาดูแลเราทุกคนก็ยากทุกคนก็ลำบาก ก็มีเหตุผลของแต่ละคนนะ
จ้า
เอาละวันที่ยี่สิบเจ็ด เอ่อวันที่สิบเจ็ดในกุมภานะใครจะบวชพระก็รีบสมัครนะก่อนจะหมดเวลาก็รีบ นะสิบเจ็ด ก็จะ แห่นาคตอนเก้าโมงรอบโบสถ์ นะวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกสิบเจ็ดแล้วก็ วันที่สิบหก สี่โมงเย็นก็ปลงผม นะส่วนใครที่จะบวช ไม่ประสงค์เป็นเจ้าภาพตัวเองก็มีเจ้าภาพ เป็นธุระให้นะตรงนี้ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องค่าใช้จ่าย นะก็ขอเจริญพรนะเอาข้าว เอาข้าวเจ้าให้กินนะเป็นข้าวหอมอย่างดีนะ
จ้า เขากินดีเบิด <laughs> บ่มีกิน
อ่า อยู่อยู่คนเดียวเอาสัก สี่ลูกแล้วกันเนาะ
กินตุ่มกินหุงกินไปนั่นแหละ
เอา เอากับข้าวน้ำเสื้อผ้าน้ำ เอาเก็บไว้เสียเงินสามหมื่นเก็บไว้ บ่เออบ่เออบ่ต้องให้
ตรงเสือมันนี้แล้ว
บ่ต้องไปให้ไผเด้
บ่ให้ให้อยู่คนหน่อยห้าเดียท่านน้ำเพิ่นไปเก็บท่านท่านท่านทำบุญทำทานไปสละถ้าโตไปบ่ได้เก่า
อ่าแล้วแต่ แต่ว่า
ไปทานน้ำเพิ่นถ้าหาเธอสีไป
นั่นแหละค่อยๆใส่ไปครับ
หอยแขนเพิ่น หอยแขนเพิ่นไปสละ
แต่ให้ฟังธรรมเด้ออยากให้ฟังธรรมเด้อนี่ช่วยได้ทั้งกายแต่ทั้งใจก็ต้องฟังธรรม
จ้า
หัดฟังธรรมไป นั่งฟังธรรม ให้ใจเป็นบุญเป็นกุศลให้มันสว่างไสวอยู่ในใจหัดหัดพุทโธ กำหนดสติ บึงลมหายใจเจ้าของพุทโธ พุทโธไปเรื่อยๆเด้อ มันก็
หายใจเข้าหายใจออกเนาะ
นั่นแหละหายใจเข้ารู้ออกรู้ บึงลมหายใจไปหรือว่าพุทโธพุทเข้าโธออก มี มีมุงมุงใหม่ให้หมอนผ้าห่มสิ้นเสื้อของกิน
โอ้ยเป็นพระอานิสงส์สาธุสาธุ
อ่า เนี่ยมีหลายอยู่เอาเอาส่งมานี่มาอันนี้อย่าแปะส่งมา
จะตั้งเรื่องยาก ดีดี
ฮะ เออ นี่ นี่เขาเรียกเสื้อสละโสดนี่
จ้า
<laughs> สละโสดเด้
ยาย ยายยายกระสือใส่กระสือใส่สลัดโดด
เออถึงเป็นโสดก็ต้องสละโสดด้วยใส่ชุดนี้เออคอย้อย อ่านี่นี่ใส่ไปวัดไปว่าไปงานไปการใดเด้อ
ไปบ่ได้ดอกก็น้อยวัดซุมื้อนี่
อืม
หลายรุนเติบมันมันย่างบ่ได้
นี่ กางเกงสามส่วน
ย่างบ่ได้ถ้าเนี่ยตะกี้ก็ไปอยู่จังหันจังหยังนำเพิ่นอยู่
นี่ สุดล ผ้าห่มนี่ยังดีเลยผ้าห่มนุ่มดีอุ่นดี
โอ้ยจังมันสิอุ่นอยู่เนาะบาดนี่
อันนี้
ร้อนนี่ที่สิบ่ได้ห่มเนาะ
อ้าวเป็นยัง
หนาวนี่เอาแล้วห่ม
กลางคืนก็สิหนาวอยู่ดอก กลางเว้นก็ เอาเอา
เอามีรองเท้าอีกโอ
ลองลองถ้าเบอร์อย่างเนาะน่าของโยมน่าจะเบอร์
้
เบอร์ห้าเอามาก่อนดู ลองดูที่สวมบึงเข้าบ่
เอาได้อีดอก
เอาได้อีหลีไว้เอาดึงดึงดึง ระหว่างคู่นั้นคู่ไหนเออ
คู่นี้จะเล็กกว่า
ไหนดูดิ
คนละเบอร์ตัวนี้เล็ก
รู้ เหล็กบ่ลองบึงดิ
เอาตีนก็แห้งมาไปนำกัน
อ๋อแมนแมนเป็นว่าเหล็กอีหลีเอาออกไปเอาเอาคู่นี้น้ำเงินมาดึงดึง ดึงดึงตรงกับไอ้ตรงปลั๊กมันดิหัวมันอยู่ไหนเออดึงตรงนั้นแหละออกง่ายๆเออนั่นแหละถ้าไปดึงตรงกลางมันจะมันจะตึง อ้าว เออใส่เลย
แต่วันนี้เอาห้องตีนห้องเท่าเนาะบาด
อ่า สบายแล้วละ ต่อไปหัดดังพุทโธเฮ็ดหยังก็พุทโธไปเด้อ
จ้า
นอนก็พุทโธได้เออหายใจเป็นพุทเป็นโธไปเด้อ
จ้า
สิได้มีภาระติดตัว เวลาพุทโธไปแล้วก็แผ่บุญให้พ่อให้แม่เฮานำใจเป็นสมาธินี่บุญหลายเด้ เฮานึกว่า สิเฮ็ดบุญต้องมีเงินเฮ็ดทานอย่างเดียวมันมีว่าทานศีลภาวนา ถ้าเฮาบ่มีเงินมีคำนี่เฮาใส่ภาวนาให้ใจเฮาสำบายถึงก็แผ่บุญหรือฟังธรรมมันก็แผ่บุญให้เพิ่นเด้อ
จ้า
บุญได้จากการฟังธรรมได้ปัญญานำอ้าว แบมือเสื้อผ้าเด้ออึ๊บ อ่ะไป เดี๋ยวดูมีข้าวปลาอาหารนะ
จ้า
ไอ้ ชานี่กินมือละซองเด้อก่อนนอนท้องว่างๆนะ
บ้านนี้จะได้โยกออกให้ได้บ้านลูกบ่ได้ได้บ้าน
อ้าวลูกบ่ได้มามามาช่วยยกให้เพิ่น
ลูกก็ต้องได้หาเจ้าจอง
มาช่วย
ลูกบ่ได้ได้บ้านนี่
เออช่วย ยกไปได้ลงมีวิทยุข้างหลังโอ้วางวางวาง
ต้องหาบอนคมบอนกัวให้จังลูกได้เพิ่น
เออ เออ ลุกไม่ได้เอาก็ค่อยพยุงเพิ่น เออค่อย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 
มันบ่ธรรมดาเด้
เออเอาเอา
ยับไปนั่ง
เอาให้เพิ่นนั่งบนบนเทิงบนเทิง
เฮ้ย
นั่งที่สูงก็ก่อน
บ่ธรรมดาเด้
บ่ธรรมดาเด้อ
บ่ธรรมดาขาแข็งนี่มันเป็นหายอีหลี
เออนี่ นี่กินก่อนนอนเด้อนี่ซองห่อนั่นเด้อมือละซองมือละซอง
ช่วงน้ำร้อนบ่
เอ่อเป็นชาแน่น้ำห่อน
โอ้
น้ำอุ่นน้ำห่อนแช่เอา นางมียาหอมน้ำ
อันนี้ละก่อนเออ เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย ปวดที่กาทั้งไปบ้านปวดขาปวดแข้งคือบ้าน
เยอะ
บ่แม่นน่า
นี่ว่าทำมาแล้วจะว่าจะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะแค่ลุกขึ้นซื่อๆนี่ก็โอ้ยหมดแห้งนะเจ็บคิงนะ
จ้า ว่าสิลูกถ้านั่งลงกันข้างนั้นเบียบๆนี่ก็ต้องได้ข้านเจ้าก่อนจังได้เดี๋ยวเป็นหอบจังได้ลุกขึ้นได้
อ้าว
เกลือกดินเกลือกหญ้าอยู่หั่นละ
ไปเลยเด้ นะ
มันไปได้สู้ทางในบาดนี้
อ้าวไปแล้วนะ
ไม่ จ้าจ้า
ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อ
เด้อนี่เป็นคนตาเด้อหันเป็นกำลังสู้